สวัสดีครับ วันนี้ website บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ .com นะครับพามาชมบ้านที่เขาใหญ่บ้านพูลวิลล่าที่มีสไลเดอร์นะครับผมอัปเดตปี 2022 นะครับ อันนี้ครับมีปล่องควันด้วยตามสไตล์นะครับ เป็นบ้าน renovate ใหม่นะครับสระว่ายน้ำทำใหม่สไลเดอร์ทำใหม่นะครับแบบ 4 ห้องนอนนะครับแต่ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวแอดมินลงไว้ให้หรือสอบถามเข้ามาในไลน์ได้เลย ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถนะครับ นี่ครับจอดได้หลายคันอยู่เดี๋ยวเราค่อยไปดูในบ้านกันเนาะ นี่ครับเดินเข้ามาบรรยากาศรอบๆนะครับ จะมีสระว่ายน้ำมีสไลเดอร์นะครับ สระว่ายน้ำขนาด ใหญ่พอสมควร แล้วก็มีโซนเด็กนะครับ มีโซนจากุซี่ให้เด็กๆ มีพ่นน้ำให้เด็กๆเล่นด้วยมีเก้าอี้อาบแดดนะครับนี่ครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยเนาะ นี่ครับ รอบๆก็ล้อมรอบด้วยขุนเขาสวนสวยครับ แล้วก็ นี่ครับติดธรรมชาติอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันครับ เข้ามาแล้วครับ ในตัวบ้านตกแต่งน่ารักมากครับนะครับ หลังคาเป็นหลังคา high ceiling นะครับล้อกับหลังคาบ้านของจริงนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีคาราโอเกะนะครับ มีเตาผิงไฟแต่จัดเป็นฉากไม่ได้ใช้จริงแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่นั่งเล่นมีพัดลมบริการนะครับ โต๊ะขนาดใหญ่ แล้วก็มีโซฟาขนาดเล็กตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูห้องนอนห้องที่1เนาะบ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียว หากใครสนใจน่าจะได้ชอบครับผู้ใหญ่น่าจะไม่ต้องการขึ้นบันไดตัวนี้ก็จะเห็นวิวสระนะครับตอนนี้ออกมองไปก็จะเป็นวิวสระแบบนี้ นะครับ แล้วก็มีทีวี มีห้องน้ำและตรงนี้ นะครับตรงนี้จะเป็นวิว แล้วก็ตรงนี้เป็นที่แขวนเสื้อผ้านะครับ ห้องน้ำแยกโซนเปียกแห้งอย่างนี้เลยฮะ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นที่ล้าง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่ง นะครับ อีกห้องหนึ่งเป็นเตียงขนาด5ฟุต2เตียงนะครับ แล้วก็ที่นี่ห้องนี้จะลดความอึดอัดโดยการหลังคาที่สูงโปร่งขึ้นนะครับ มีห้องน้ำในตัวเช่นกัน นะฮะ โอเค แยกส่วนเปียกแห้งมีโต๊ะเครื่องแป้งมีที่แขวนเสื้อผ้า แล้วก็ส่วนอีกห้องหนึ่งครับ อีกห้องหนึ่งจะเป็นห้องนอนเล็กใต้หลังคา นะครับโอเค นะครับมีแอร์มีทีวี แล้วก็ยังมีห้องน้ำ ในตัวเช่นการแยกส่วนเปียกแห้ง นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกส่วนหนึ่งครับ นี่ครับถัดจากโต๊ะอาหารตรงนี้มีอุปกรณ์แก้วน้ำจานชามอันนี้ตรงนี้จะเป็นบาร์ครับแก้วกาแฟอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับอุปกรณ์ก็จะมีให้แบบนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นครัวครับแยกกลิ่นเก็บกลิ่นได้เช่นกันนะครับเก็บอุปกรณ์จานชามครัวเตาแก๊สทำอาหารได้เลยครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนห้องนอนห้องที่4ด้านหลังนะครับ ครับระหว่างทางเดินตรงนี้จะเป็นสวนมีต้นไม้เนี่ยมีถังน้ำแข็งมีโต๊ะนะครับสามารถกางตรงนี้ครับแล้วก็ทำอาหารได้ตรงนี้จะไม่เปียกมีชายคาอยู่นะครับ นี่ครับตรงนี้จะเป็นเต็นท์ห้องที่4มีที่นั่งเล่นแบบม้าหิน แบบคลาสสิกคลาสสิกด้วยนะครับมีเก้าอี้นั่ง2ม้าหิน2ชุด นะครับตรงนี้เต็นท์หากใครอยากปลีกวิเวกครับมานอนห้องนี้ได้เลยเพราะว่าตรงนี้เป็นเต็นท์นะครับ ใครอยากสัมผัสเต็นท์บ้านหลังนี้ให้ได้ทั้งสองอารมณ์เลยนะครับ นี่ครับมีแอร์นะครับไม่ให้เต็นท์ไม่มีแอร์ แล้วเดี๋ยวแอร์พาไปดูข้างหลังกัน โอเคแถมยังมีห้องน้ำในตัวด้วยเป็นเต็นท์ที่สะดวกสบายมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยข้างบนก็เป็นกระโจมแบบนี้เลยครับ นี่ครับได้2บรรยากาศเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้หากใครสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่ website บ้านพักpoolvillathailand.com ได้เลยนะครับขอบคุณครับจะหลังจบคลิปนะครับจะมีน้องแอดมินคอยให้บริการ add LINE QR code เข้ามาได้เลยนะครับนี่ครับมีไฟด้วยนะครับขอบคุณครับ